ราชวังเจ้าเมือง หลานเฟิงเจ้าไปที่มหาสมุทรโลหิตทมิฬเพื่อช่วยเหลือต้วนฉิงซะ ค่ะท่านเจ้าเมือง เราต้องดูความสามารถของต้วนฉิงก่อนว่ามีค่าพอให้เราช่วยเหลือเขาหรือเปล่า มหาสมุทรโลหิตทมิฬ ฉินหนานเข้ามาส่งเจ้าได้แค่นี้นะ ขอบคุณผู้อาวุโสที่คอยคุ้มกันข้าจนถึงที่นี่ ฮึบ ดูเหมือนว่าคนที่มาที่นี่จะถูกส่งมาแบบสุ่มนะ ถึงแล้ว ขอบคุณท่านมากที่มาส่งข้า ปลัก อะไรล่ะนั่น ฟึบ นี่มัน อะไรเนี่ย ราชันคิตตันนี่สามารถดูดพลังจากกระดูกได้ ก่อนหน้านี้ก็ดูดพลังจากวายเจ็ดเทพแปรปรวน หรือว่าราชันคิตตันนี่สามารถดูดซับพลังได้ทุกอย่างกัน ฮ่า ฟีนิกซ์เพลิงเหนือสวรรค์ ย่า เป็นไปไม่ได้ที่จะมีสัตว์ร้ายมาอยู่ที่นี่ เป็นไปได้ไหมที่มีคนกำลังมา คนของสมาพันธ์ค้ำฟ้าหรอ เหอ เพลง เหิม เจ้าคิดจะสู้กับข้าจริงๆหรอ เจ้าบอกมานะว่าจุดประสงค์ของเจ้าคืออะไรกันแน่ ต้วนฉิงเจ้าอย่าเข้าใจผิดไปที่ข้ามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือเจ้าตามคำสั่งของท่านเจ้าเมือง เจ้าคิดว่าแค่คำพูดแค่นี้แล้วข้าจะเชื่อหรือยังไง ข้ามีศิลาถ่ายทอดคำสั่งอยู่ข้างเอวของข้าจะสามารถดูได้ แล้วถ้าเกิดเจ้ายังไม่เชื่อข้าเจ้าก็ฆ่าข้าได้เลย กริงกิง สหายต้วนฉิง เหอ สิ่งที่นางพูดคือความจริง สหายต้วนฉิงสิ่งที่เจ้าใช้แย่งชิงลมปราณมหาสมุทรแปรปรวนคือทักษะโบราณมหาสมุทรโกลาหลใช่ไหม ข้าหลานเจี้ยเมื่อพบสมบัติที่สามารถผลิตลมปราณมหาสมุทรแปรปรวนได้ และยังมีคำสั่งติดอยู่ข้างกันด้วย เมื่อใดที่เจอคนที่เกี่ยวข้องกับทักษะโบราณมหาสมุทรโกลาหลให้สนับสนุนเขาให้ถึงที่สุด นี่เจ้าเมืองประเมินค่าต่ำไปอย่างนั้นเหรอ ข้าเข้าใจแล้วแต่ข้าไม่ต้องการความช่วยเหลือหรอกนะ นี่เจ้าไม่ต้องการให้ข้าช่วยเหรอ ข้ามีแผนที่ที่มีจุดสมบัติกว่า 80% ของก่อนนี้ เจ้าแน่ใจเหรอว่าไม่ต้องการให้ข้าช่วยน่ะ เหิม เจ้าแน่ใจเหรอ ใช่แล้ว ข้ามีมันจริงๆ นี่คือแผนที่ ในเมื่อเจ้าต้องมาช่วยข้าในคำสั่งของเจ้าเมืองเจี้ย แล้วเจ้าจะมาโจมตีข้าทำไมกัน คือข้าเพียงแค่อยากจะรู้ว่าเจ้ามีความแข็งแกร่งมากแค่ไหนกัน สมควรไหมที่ข้าจะให้ความช่วยเหลือเจ้าน่ะ ทีนี้เจ้ารู้แล้วใช่ไหมว่าข้าน่ะไม่ได้อ่อนแอ ก็ใช่อยู่หรอก มีสมบัติอยู่ห่างจากพวกเรา3 ลี้รีบไปกันเถอะ นี่คือดอกพิษศกมันสามารถช่วยปรับแต่งการเพาะปลูกได้ ดอกไม้นี้ต้องทำให้มันบริสุทธิ์ก่อนจึงจะหยิบมันขึ้นมาได้ ไม่เช่นนั้นล่ะก็ จะอะไรก็ช่างรีบมาดูดซับพลังมันก่อนเร็ว ต้วนฉิงเจ้ารีบขึ้นมาเร็วเข้า ไม่เช่นนั้นเจ้าจะตายนะ ถ้าเกิดข้าไม่รีบดูดซับมันข้าจะต้องตาย งั้นข้าจะต้องรีบแล้ว เป็นไปได้ยังไงกันเขาดูดซับดอกพิษศกโดยที่ไม่เป็นอะไรเลย และยังดูดซับไวมาก เจ้าไม่ต้องห่วงข้าหรอกนะ ข้าไม่ตายง่ายๆหรอก รีบไปต่อกันเถอะ นี่เขาทำได้ยังไงกัน ฮ่า ได้แล้ว ว้าว เยอะแยะเลย เหอ กึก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 อ่ะอ่ะ อันตรายระวังด้วย เจ้าเป็นอะไรไหม คือว่าข้าไม่เป็นอะไร เจ้าต้องการช่วยเหลือข้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ ที่ข้าเห็นอยู่คือเจ้ากำลังทำให้ข้าช้าอยู่นะ คือข้าขอโทษด้วยข้าพลาดเอง แผ่นดินไหวเมื่อครู่นี้เกิดจากประตูบานใหญ่นั่นและในแผนที่นี้ก็ไม่มีจุดนั้นด้วย นั่นอาจจะเป็นไปได้ว่าประตูบานยักษ์นั่นอาจจะไม่มีใครเห็นมากว่า100 ปีแล้ว จึงไม่มีในแผนที่ และอาจจะเป็นสมบัติลึกลับของมหาสมุทรโลหิตทมิฬก็ได้นะ ดีถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันเลย โอเค ราชวังเจ้าเมือง เจ้าว่าอย่างไงนะ เจ้าจะบอกว่าสมบัติลึกลับของมหาสมุทรโลหิตทมิฬปรากฏขึ้นอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วครับ และตอนนี้ทั้งสมาพันธ์คำฟ้าอาณาจักรนภาลัยโบราณยอดเขาดวงดาราและนิกายหวันเชียงได้ส่งคนไปที่มหาสมุทรโลหิตทมิฬกันแล้วครับ แม้ว่าคนเหล่านั้นจะไม่มีลมปราณมหาสมุทรแปรปรวน แต่ก็ยังมีทักษะที่อาจจะผ่านแรงกดดันของมหาสมุทรโลหิตทมิฬได้ต้วนฉิงทุกอย่างต้องพึ่งเจ้าแล้ว ขณะเดียวกันที่มหาสมุทรโลหิตทมิฬ ดูนั่นนั่นยอดเขาดวงดารากับนิกายหวันเชียง นั่นอยู่ลู่ฉาอันดับที่ 14 ของอันดับมังกรซ่อนเร้นนี่ ข้าไม่รู้ว่าต้วนฉิงที่อยู่ในมหาสมุทรโลหิตทมิฬจะเป็นคนเดียวกันกับที่ข้าเคยเจอหรือเปล่านะ ถ้าเกิดใช่หรอก็ข้าจะเอาคืนให้สะสมเลย ข้าไม่คิดเลยนะเนี่ยว่ามหาสมุทรโลหิตทมิฬจะมีอะไรสนุกสนุกด้วย นั่นเหยื่อเดียวดายที่ติดอันดับ 11 ของมังกรซ่อนเร้นนี่ ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่กันนะ ข้าฆ่าคนที่ติดอันดับมังกรซ่อนเร้นไปแล้ว3 คน แต่มันก็ยังไม่ดีพอ ดูเหมือนว่ามาที่นี่เราจะทำได้ดีกว่านี้นะ ผู้ชายคนนั้นกำลังคิดอะไรอยู่นะ หัวหน้าศิษย์ของยอดเขาดวงดารากงหยางอันดับที่ 10 ของมังกรซ่อนเร้นก็อยู่ที่นี่ด้วย รอเดี๋ยวก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปปั่นกระเทียมที่ห้องของข้า